แนะนำขั้นตอนการใช้งานระบบจัดการสหกิจสำหรับหัวหน้าสาขาวิชาประธานเอก คณะวิทยาการจัดการ ในหน้าแรกของระบบจะแสดงข้อมูลภาพรวมของจำนวนนักศึกษาที่ได้รับอนุมัติแล้ว และจำนวนนักศึกษาที่รอการอนุมัติ นอกจากนี้ยังมีข้อมูลอื่น ๆ อาทิ เว็บไซต์งานพัฒนานักศึกษาคุณสมบัตินักศึกษาสหกิจคู่มือ การใช้งานต่างๆ รวมไปถึงคู่มือการใช้งานระบบสำหรับหัวหน้าสาขาวิชาประธานวิชาเอก โดยสามารถคลิกและอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมดังที่ปรากฏในหน้าจอ คลิกที่เมนู รายชื่อนักศึกษารอการอนุมัติ จากนั้นระบบจะแสดงรายชื่อนักศึกษาทั้งหมด ท่านสามารถดูรายละเอียดต่างๆ ได้ดังนี้ 1. รหัสนักศึกษา 2. ชื่อ และนามสกุลของนักศึกษา 3. ปีการศึกษา 4. ตำแหน่งงานที่นักศึกษาสมัคร 5. จำนวนที่มีการสมัครเข้ามา และจำนวนที่สถานประกอบการมีการตอบรับ 6. สถานประกอบการที่นักศึกษาสมัครสหกิจศึกษา 7. เกรดเฉลี่ย 8. คุณสมบัติของนักศึกษาสหกิจศึกษา โดยหากระบบแสดงผลเป็นเครื่องหมายถูกแสดงว่านักศึกษาผ่านเกณฑ์ คุณสมบัติทุกข้อ แต่หากระบบแสดงผลเป็นเครื่องหมายตกใจแสดงว่านักศึกษาไม่ผ่านเกณฑ์ คุณสมบัติบางข้อ ซึ่งสามารถคลิกดูรายละเอียดได้ในส่วนนี้ ประวัติส่วนตัวนักศึกษาเอกสารประกอบการสมัคร หากอนุมัติสามารถคลิกปุ่มเครื่องหมายถูกสีเขียว หากถ้าไม่อนุมัติการสมัครนักศึกษา ระบบจะแสดงป๊อปอัพขึ้นมาให้ระบุเหตุผล และบันทึกได้ทันที เมื่อท่านอนุมัตินักศึกษา ท่านจะสามารถดูรายละเอียดนักศึกษาที่อนุมัติแล้วจากเมนู นักศึกษา ในที่ปรึกษา อนุมัติแล้ว